ลวินอาจจะทำงานได้ดี ในงาน export ที่เขาทำอยู่ แต่ในส่วนของการขายเฟอร์นิเจอร์ นับว่ายังอ่อนหัด
คนที่โกงเงินบริษัทต่างหาก ทำให้ยอดขาดตก คุณพ่อครับ บริษัทเรามีขบวนการการยักยอกทรัพย์ เขาตกแต่งบัญชีเพื่อปกปิดการคดโกง และคนที่เป็นตัวการใหญ่ ก็คือคนที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยครับ
ที่จะมาพูดกล่าวหากันลอยๆแบบนี้ มันไม่ได้นะหลานชาย
ผมให้หลักฐานทั้งหมดไปกับคุณสุแล้วไม่ทราบว่าคุณพ่อได้รับหรือยังครับ
หลักฐานอะไร ทำไมพ่อไม่เคยเห็น
พี่ครับ ผมตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมาทั้งชีวิต เพื่อที่จะสร้างบริษัทนี้มากับพี่ บริษัทอันทำรงเนี่ย เป็นชีวิต เป็นเลือดเนื้อ แล้วก็เป็นวิญญาณของผม ถ้าบริษัทมีอันต้องเป็นไป ผมคงเป็นคนแรก ที่จะตายไปกับบริษัทนี้ ตอนนี้ หัวใจผม แหลกสลายไปหมดแล้วครับพี่
ดิฉันในฐานะผู้ดูแลระบบบัญชีทั้งหมดของบริษัท ดิฉันขอยืนยันนะคะ ว่าไม่มีการปลอมแปลงเอกสารบัญชีใดๆทั้งสิ้นค่ะท่าน ท่านรองเป็นคนซื่อสัตย์ รักบริษัทที่สุด ทุกท่านต่างก็รู้ค่ะ
รู้เขารู้เรา เป็นสิ่งแรกที่ท่านจำเป็นต้องรู้ ใครคือพวกของเขา และใครที่อยู่ข้างท่านบ้าง ท่านจำเป็นต้องรู้ครับ
พี่ครับ ผมทราบว่าลวิน เป็นว่าที่ลูกเขยของพี่ พี่คงจะอึดอัดใจไม่น้อย ผมขอเป็นผู้เสียสละเอง ผมขอลาออก
กรีธา นายไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
แต่คุณพ่อครับ
พอแล้ววิน เราต่างก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันทั้งนั้น อากรีธาไม่มีวันที่จะโกงบริษัทแน่นอน พ่อไว้ใจวินได้แค่ไหน พ่อก็ไว้ใจอากรีธาได้เท่านั้น ถ้าวินยังเคารพพ่อ ห้ามพูดเรื่องนี้อีกเด็ดขาด
พี่ครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับพี่ดี ผมพูดไม่ออกครับ
ใช้หัวใจพูดสิ พี่เองก็ใช้หัวใจพูดกับนายมาตลอด แต่ไม่รู้ว่านายได้ยินบ้างหรือเปล่า พี่อยากออกไปเดินชมบริษัทสักหน่อย เดี๋ยวนายไปกับพี่
จากศัตรูสู่หัวใจ